โดดแล้วโดดแล้ว
ตัวใหญ่ๆตัวงอน
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลายามแลงๆครับพี่น้องวันนี้ ครับ ไปโฮมใหม่นะครับพี่น้องวันนี้ มาลุ้นปลาน้ำกันครับผม
โหดูตัวปลา ทำไมยาวขนาดนั้น
แต่ศอก2เส้นเชิงเอ็น20คือเก่าพี่น้องยอดดำครับ
กบยอนี่แหละ นั่นน่ะ
ตีพี่น้องรอบนี้ ปล่อยปลาขาวให้ แต่ค้างงานบ้องรอบนี้ ตึงวะ ขึ้นเงียบเท่าไหร่ตึงอยู่พี่น้องตึงอยู่ตึงอยู่
นี่ โอ้โหหลายตัวอยู่
หาตัวพี่น้อง ในกล่องมันอาจจะตัวหน่อยดีขนาดนี้
โอ้เดี๋ยวล่วง
สองเส้นเชิงตัวมันใครออกแล้วพี่น้อง
อุ้ยโดดไปเลยอุ้ยนี่ปลาอะไร ท้องคือแดงเนาะ ปลาท้องคือแดงอ่ะ
ปลาอย่างนี้พี่น้องเลย ถือมองถือยังเขาแล้วมันคือปลาใหญ่งับกับบ่ฮู้ มัน ลอยมองเลยพี่น้องเออยังไง ปล่อยมองมันไหลไปน้ำน้ำ
ข่ายลอย มองลอย
มองลอยพี่น้อง หรือหลอดตาย่อเขามากอะไรบ่ฮู้ข้างใต้กัน
<laughs> หลาย
ทีไปทีมันอยู่พี่น้องข้างใต้
เป็นซิปเลยมั้ง
<laughs> พอมีรายได้อะพี่น้องโยกแล้วเขาก็ขายเลยครับผม หรือบางคนก็เอาไปย่างครับ
อุ้ยโดดไปแล้ว
อ้าวโดดไปแล้ว
ดึงแล้ว ดึงแล้ว
คุณปล่อยเลยครับ
นั่นน่ะ
โดดแล้วเป็นไงพี่บ๊อบ มี มันก็บ่ค่อยโดดหรอกพี่น้องน้ำมันแห้ง ปลามันแถวอยู่บ่หัวโตเลย มันก็แห้งแห้ง ผิดไปแล้วตัวนึง
<laughs> สี่ตัว
หน่อยมันก็สิหัวเสียมันครับ แดดปานนี้ยังบ่ถอยกันนะพี่น้องนะ
สู้อย่างเดียว
เอาพี่น้องปลามันก็บ่ได้ขึ้นซุมื้อหรอก นี่ก็ต้องฟ้าวฉวยโอกาสฟ้าวหยังนะครับ โหว่าเขาสิปิดประตูน้ำมื้อใดก็ยังบ่รู้อยู่
คงบ่ปิดดอก ถ้าน้ำมันมาอีก
น้ำมันมาอีก แต่มาทางเหนือมั้งครับ
น้ำเหนือมาแล้ว
ปิดก็บ่ได้เนาะน้ำท่วมเขาเขาอยู่เทิง
<laughs>
หนึ่งตัวสองตัว
มาแล้ว โอ้ยโดนแล้วไปซ้ำ
เดี๋ยว
ดู <laughs> รูยอเจิกเบิกอยู่
มันบ่ค่อยสอบ
งานน่ะ
มันคือเงียบแต่ซะเนาะ
<laughs>
กา หลายพี่น้องแต่มันตัวบ่ใหญ่ครับ กา ตัวเป็นโลเพราะว่าเนี่ย
อืม
ใหญ่มากยอดมันตึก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 เนาะ
<laughs>
ตึกตึกตึกไอ้ไปกานี่บ่หัวเสียบ
ไปกาหัวเสียบ ติดหัวอยู่
พี่น้องขึ้นเอาอีกแล้วดีแต่ว่ามันห่มมาแล้วครับ มันบ่ฮ้อน ปลามันก็ บ่ว่างปลาพี่น้องอะไรอยู่ครับ เฮ็ดไปเรื่อยจังซี่ล่ะครับเนี่ย อาจจะไปติดฝูงใหญ่ครับแต่ก็มา3ตัว4ตัวจังซี่ครับ ก็ให้ได้ลุ้นฮะ ถึงแล้ว
โอ้ ปรากฏหน่อย
มันปลากระแยงพี่เนาะ
<laughs> ปรากฏหน่อย
ไป สวยยังไงกว่าอยู่
<laughs> ปรากฏหน่อย ออดแอดออดแอด ขายอคือซีได้ไหมล่ะ ลงไป โอ
ไป้แล้ว
นี่ปลาตะเพียน
ไอ้ตัวนึงเดือดไปฝ่าพี่น้อง โดนพอเสียปลาตะเพียนครับ ถอยมาหลายเป็นไงครับเพื่อน เล็กน้อยมาตีเบ็ด
โอ้ คิดว่าไม่มี
ครับ ตึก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 นะพี่น้อง มีไหมรอบนี้
โอ้โห ไม่มีหรอกมั้งเต็มเลย <laughs> เต็มเลยจ้า มีแต่ขยงไม้ไผ่เนาะ
เหมือนวนม้วนนำพี่น้องผัดมาแต่กระบะนะ
นู่น
แต่ละเทือเนี่ย
มาเป็นทิวเป็นม้วนเป็นม้วน
หายหย่องเลย
ลมลื่น
ป้ากับเบิ้งลนมันไหนครับ มาแล้ว
นี่มาแก้วมาแก้วโอ้ อุ่นเนอะ
โตกับทะลุไป เที่ยวไรก็บ่ได้พี่น้องปวดแอว ผมเทจะฟ้องน้ำ ลองเดี๋ยวนี้ บวชลองมึงสิ ลองมึง อันนี้ลองเลยพี่น้องเด้อไปยกอีหลีเด้อ ลองมึงสิ
งั้นดิ <laughs> ฝูงหน่อยอันนี้ฝูงปลาหน่อย
ในรุ่นสองสิ
<laughs> อันนี้ฝูงปลาหน่อย
ไปแล้วโดดไปแล้ว ในยอเหลือบ่
นี
โดดมากพี่น้องเลย่ ปลาหมูปลาอีกาบาน ตัวอร่อยแล้วพี่น้องปลาหมูนี่ โดดบ่
โอ
โอ้ยโด้ดอีหลีพี่น้องเอ้ย
ย โดดอีหลี
มันโดดอีเหรียญนะครับโดดอีหลีเลย
ไม่ใช่โดดอีเล่นโดดอีหลี
ได้แล้ว
ไป
นะ หน่อยหน่อยโอ้ยหนังแห้งรอบนี้ มีปลาบ้าง
นี่มีหมู ปลาคุณกาจ้า เอาล่วงเป๊ะเลย ตัวเล็ก รู้ลงรูเลย
ใหญ่สุดเลย เดียวไปนี่รับอย่างนี้
<laughs>
ตั้งแต่แม่คายปลาเดี๋ยวไปไกลเติบ
ใช่
ลุกแล้วเนาะลุกแล้วโอ้โห เป็นปีกระหมุน
ถ้าเก็บได้เป็นโลแล้วมั้ง
สวยกันเนาะ
เอาโดดที่ละโดด
นี่
นี่ ถึง ถึง
อาจจะมาตัวมันง่ามหน่อยพี่น้องเลย
<laughs>
สองตัวสามตัวเก็บไปเลยก็พะโลครับตัวปลาไงปลามันไง ไปถึงก็คล้ายละ แต่ได้เลี้ยง
งูปลาอะไรบ้วนอยู่ขายอ บุบเบลอเลย ไปแล้วมั้ง
ไปแล้ว นี่บ่
นี่แหละเหรออีกานี่ <laughs> บุบยิงใหญ่เลยอะ
ตัวบุกเนี่ยไปแล้วบุกเนี่ย
ตัวบุบเบลอเลยนะขายอพอดีอะ
บุกอีกตัวนี้
นี่วู้ ตรงไซส์นี้
อยู่ในสิ่งมันก็ม้วนนะพี่น้องสี่ตัวสามตัวสี่ตัวสิ สามเส้นก็ได้
<laughs>
สามเส้นมันก็สิสองเส้นตกปลาหน่อยก็สิรู้ไปอีก
เออ
จะได้ปลา
3 เซนก็ล่วงหมดแล้วปลาหน่อย ปลาที่มันติด2 เซนครึ่ง <laughs> รู้หมด
เอามาเสียบอีก ตอนนี้ตัวงามแล้วตอนนี้ ถึงแล้ว
มาแล้วหนึ่ง
ถึงแล้วถึงแล้
สองสามมันน่ะ
ว จะเทียบหน่อยมันนั่งตรงนี้ ปล่อยไปพี่น้องหน่อยปวด ปลาคงปลาเข่ามาโดดโซ่ได้บ่ เดี๋ยวแล้ว เช็คตัว
สอง <laughs> มันรู้ไปก็มี <laughs> มันรู้ มันรู้ตายอ ตึง
โอ้โห
โอ้โห
หกครับรอบนี้
มาทั้งเล็กทั้งใหญ่เลย
เดี๋ยวมาสายกันไปครับ
ยิ่งค่ำยิ่งติดดีเลย
เป็นคำที่ติดครับ แต่คือสีบอลมืดหรอก ครับหอดบ้านนี่พี่น้อง
ว่าจะกลับถึงบ้าน
ครับหอดบ้านกันนะนี่ มันอยู่ไกลครับไม่ไกลเป็นอยู่เป็นยกอยู่ ไม่โดดล่ะ
นี่ไง
ตัวแล้วครับตัวแล้ว ตัวพี่น้องรอบนี้
เอาหนึ่งแล้วสองสาม เงา
อ่า
อุ้ย
เราฟังสนุกป่า
มันรอฟังอะน่ะ
เราตรงนี้
นั่นแน่ รู้รู้
ตัวหลอกกัน เราไม่ต้องปลาอยู่นะปลา
อืม
เม็ดยังไง
เม็ดปลายังอ่ะ นี่นี่ปลาสอยนี่ละอู้ โอ้ย เป็นแต่ตัวสวยๆไหม
ไหนก็ไปดูหน่อยน้อง กลางปลาใหญ่
อืม
ฟัง กินเล็กนะ
ฮะ
ปลาใหญ่
อืม โอ้โห
ตัวเดียวคุ้มพี่น้องเอ้ย
นู่นอีกตัวหนึ่ง
ประมาณ10 โตเนาะโอ้
สวย
ยอมถึง
ยอสัตว์ <laughs> ดึงดึง
กลับแล้ว กลับแล้วครับหนากลับกันนะ
โอ้โหนาเคเก่าละ
เริ่มกลับแล้วครับ
เราไม่ได้อยู่มืดนะคะ
อันนี้ก็สิยกบ่ไหวพี่น้องคนเต็มแล้วครับเนี่ย
<laughs> เต็ม
10 กว่าโลแล้วครับตอนนี้
เต็มถุงอืม
โลปลามันตัวใหญ่ครับแค่เดียวก็เป็นโลครับ มันบ่ว่างปลาพี่น้องมันก็ติดตลอดละ หน่อยแน่ ไม่เสียครับ นั่งเดี๋ยวสิพี่น้อง
อันนี้คือใส่หน่อย
นะ
เอารู้
มีแต่ที่ไหนบุตร ยังก็มา
<laughs> นี่นี่
แบบนี้มันก็เป็นตะมันอยู่พี่น้อง เพื่อนดีครับแบบนี้
<laughs>
โอ้ย
อืมติดเลย
สิกลับแล้วพี่น้องคนก็สิกลับปลากระติด
อืม อืมอืมตัวนึง ตักบ่หมด
นี่มันก็ติดเรื่อยๆมันเฮ็ดให้เราบ่อยากกลับพี่น้อง
<laughs> เพลินดิล่ะ โอ้โดดแล้ว
มีงอเหลือบ่
เงียบ
นี่นะ
เงินน่ะ
เป็นไงนี่
ตัวใหญ่หนึ่งที
เป็นไงนะ
<laughs> ตัวใหญ่หนึ่ง
เดี๋ยวไปต้มส้มพี่น้อง
ฮะ ปากผ้ายังไม่เปิดเลย โดดแล้วโดดแล้ว
ตัวใหญ่คือตัวม้วน
เมื่อไหร่ลืมได้อย่าลืมกระโปรงกันแล้วกัน
<laughs>
ขอข้าวลืมไม่เป็นไร ไม่ให้ลืม
ห้ามลืมกระโปรงเด็ดขาด
ไหวไหมนี่ดันไม่ไหวแน่
ร้านมันอยู่ตรงไหนนะเขตตรงเนี้ย ที่จะไปขายปลา
ที่มีต้นชนผมแย่ๆน่ะ
ต้องชวนชมเยอะ
ติดถนนใหญ่ฮะ
เออติดถนนเลย
ๆมันแข่งกิโลมันแข่ง เออ
ทางตะวันขึ้นนะนะอย่างเงี้ยติดเลยอ่ะ ไปก่อน
ดึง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  โอ้โห
นะครับมันติดพี่น้อง
ไม่อยากกลับบ้านเลยตัว <laughs> ไม่อยากกลับบ้านเลยแต่ก็ต้องกลับ
ครับพี่น้องครับเพราะต้อง เอากระโปรงมาส่งลูกค้ามื้ออื่นนะครับ เอาไปเอากระโปรงมาส่งลูกค้าครับสั่งใบ ไปเอากระโปรงไป ครับผมบ่ได้ มันกับเพื่อนนี่พี่น้องปลามันกับมวนนี่สิ สิครับ
ติดดีๆสนุกสนาน เพลินปลา มาแล้ว
แม่นบ่ล่ะ
แมน เอ้า
เฮียไปเลย
เห็นมันไหล
ไปแล้วพี่น้องครับ ครับนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้พี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกคนครับผม